ครับแม่คุ้มครองนะครับไม่มีใครเสียสักคนนะครับ ไม่มีใครอยากสูญเสียชีวิตหรอกครับหนึ่งแรก13นะครับจากสมานกุนันนะครับ อนุสรณ์สถานจากปีศาจลูกครับท่านถึงแล้วครับตั้งที่13หมูป่าเคยที่นี่เคยติดน้อยนะฮะ ข้างบนนะครับอนุสรณ์สถานจ่าแซมผ้าฟาดเดอะฮีโร่นะครับท่านจำลองรวมถึงห้องน้ำอยู่ด้านบนนะครับการให้เกิดประโยชน์ครับพยายามเดินเข้าถึงตรงที่หนึ่งนะครับ
สูบน้ำออก จากท่อน้ำ ท่อไป
หนึ่งอะค่ะจุดบัญชาการของหน่วยซิลผู้ว่าก็จะมา บัญชาการตรงนี้ค่ะ แต่เราให้เข้าได้แค่นี้ตรงนี้แค่200 เมตรอะค่ะเหนื่อยไหมคะเคยเข้าไปแค่ถึงตรงนี้เดียว
นี่ก็ไกลแล้วนะ
แต่ว่าตอนนี้ยังมีน้ำอยู่น้ำยังไม่แห้งนะ อันนี้200 เมตรก็ยังเหนื่อยแม้แต่ว่าเด็กเข้าไป 2,300
เลี้ยวขวาไปเลย
ใช่ค่ะแต่เขาจะมีที่ปิดล็อกอยู่กันคนเข้าไป คนแอบไปอยู่